สวัสดีค่ะ เอมอภัสรามโนธรรมค่ะ ศิลปินหมอลำนะคะพี่น้อง เจ้าของเพลง ลมซาคนหลายใจ มันบ่มีมือแต่งสายตาอ่านกินค่ะ พี่มาเลย search เบิ้งนี่แหละในเน็ตนี่แหละมีร้านไหนบ้างในร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดผ้าม่านที่แบบอะไรเงี้ย พอดีก็ไปเจอร้านของจรรยารัตน์ผ้าม่านเราเนาะ พอเข้าไปดูแล้วงานเขาดีอะไรเงี้ยพี่ก็เลยโทรหาเลยแหละ โทรหาเสร็จก็ตัดสินใจวันนั้นเลย ก็มาวัดอะไรกันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ โดยเนื้อรวมแล้วที่ตัดสินใจก็คือผ้าม่านสวยฝีมือดี นี่คือสิ่งที่พี่เอ็มตัดสินใจเลยนะ แล้วก็เลยตัดสินใจเอาตรงนี้แหละอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เป็นออกมาแบบนี้ แล้วพอมาเห็นแล้วเอาตรงนะ ตั้งแต่ยังไม่ลงรถเลย ตั้งแต่รถมาจอดเลยที่พี่มองเห็นผ้าม่านของจรรยารัตน์เนี่ยพี่เอ็มประทับใจเลย พี่คิดว่ายังไงต้องสวยแน่นอน ตั้งแต่อยู่ในรถแล้วนะ และทีนี้พอมาติดแล้วโอ้โหเป็นอะไรที่ว้าวมาก คือมาแล้วว้าวแล้วก็ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่า คุ้มค่ากับในสิ่งที่เราเสียเงินไปสำหรับวันนี้ คือแนะนำเลยถ้าผ้าม่านน่ะต้องจรรยารัตน์เลยค่ะ เป็นประตูทางเข้าบ้าน เป็นประตูทางเข้า แล้วก็ที่สำคัญนะ เจ้าของร้านใจดีมาก แถมแถมแถมพี่เอ็มเยอะเลย ไม่แถมยังไม่พอนะ ยังลดให้อีก นี่คือสิ่งที่ประทับใจนะคะ สวยอันนี้คือตรงประตู แล้วตอนนี้ก็จะเป็นหน้าต่างตรงหน้าบ้านอีก และฝั่งนู้นก็จะเป็นหน้าต่างคือถามว่าชอบตรงไหนที่สุดชอบทุกตรงแหละ เพราะว่า ดูแล้วอย่างในห้องอะไรเงี้ยอย่างห้องนอนพี่เอมอะไรเงี้ยมันก็สวยเพราะว่ามันเป็นเนื้อผ้าตัวเดียวกันเนาะแล้วคุณภาพมันก็คุณภาพเดียวกันอยู่แล้ว ถึงบอกว่าประทับใจที่ว่าคุยง่ายด้วยอะไรเงี้ยคือในส่วนของการบริการอ่ะพี่บอกเลยว่าเป็นการบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วค่ะ คือถ้าให้พี่เอมให้คะแนนเต็ม10พี่ให้10เลย อันนี้ไม่ได้อวยนะ จะมาว่าพี่เอมอวยไม่ได้นะลูกพี่เอมไม่ได้อวยนี่คือพูดจากใจจริงเพราะว่าในสิ่งที่เราได้รับไงเราประทับใจเขาประทับใจในฝีมือเขาประทับใจในการบริการ และก็ประทับใจในตัวเจ้าของร้านเขาด้วยนะคะ คือให้เต็ม10ไม่หักค่ะทุกคนไม่เชื่อพี่เอ็มนะลองดูเลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ จรรยารัตน์ผ้าม่านค่ะ